แต่ทักษิณก็ยังไม่ได้หมดคดีแค่นี้ถูกปะล่ะยังมี่คดีชั้น
ใช
14 อีก
ค่ะชั้น14จากนั้นปุ๊บถ้าเกิดว่าชั้น14 นะคะ
ชั้น 14 นี่นัดเมื่อไหร่นะกันยายน
วันที่9กันยายนแมตช์หยุดโลก
วันหยุดโลก
นั่นแหละเป็นแมตช์
อันนั้นล่ะ
นะคะ
อย่าคิดว่าจะลอยนวล
และกรณีอันนั้นเนี่ยก็มีคนจับตาทั่วโลกและจับตาทั่วประเทศและสำคัญที่สุดวงการแพทย์จับตาหมดเลย
และคนหนึ่งที่จับตาเป็นพิเศษชื่อว่าฮุนเซน
ค่ะ
จำได้ไหมพอออกจากโรงพยาบาลตำรวจไปอยู่ที่บ้านจันทร์สองล่าแขกท่านแรกคือ
ปรากฏว่า ฮุนเซน
มาทวงอะไรกันคะ
ค่ะ
นัดแนะอะไรกันไว้คะ
มาตามสัญญา
<laughs> ยังไม่ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันไม่ทำตามสัญญาใช่ไหมคะ
ค่ะและหลังจากนั้นปุ๊บฮุนเซนก็แฉถึงแม้ว่าไม่ได้ไม่ขึ้นมาศาลแต่ปรากฏก็แฉที่ของฮุนเซนก็คือว่าอีตอนจะถ่ายรูปเนี่ยเอาปอกขึ้นมาแต่อีตอนที่ไม่ได้ถ่ายรูปเนี่ยนะคะมึงก็ใส่ปอกแต่อีตอนจะถ่ายรูปมึงก็ใส่ปอกแต่ตอนที่นั่ง
นั่งคุยกันอ่ะ
ชิวๆกันก็จิบไวน์กันธรรมดาแล้วเอาปอกออกนะคะอันที่ดิฉันพูดถึงเรื่องปอกดิฉันไม่ได้หมายถึงสุนัขอะไรนะคะ <laughs> ดิฉันหมายถึงว่าปอกแขนนะคะ
ปลอกหรือตะกร้อปากฮะ
ค่ะ ตะกร้อ <laughs> ฮุนเซนมันคงถามนะเฮ้ยตะกร้อที่ครอบไว้มันหายไปไหนวะ
เออ มันจะยังไงแน่
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฮุนเซนจริงๆเป็นพยานอีกคนหนึ่งค่ะแต่ขณะเดียวกันคำพูดของฮุนเซนก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นสิ่ง
อันนี้วันที่เขาเจอกัน
วันที่เจอกันใส่ตอนถ่ายรูปใส่ปอก
บอก
แต่พอตอนที่คุยธรรมดาเอาปอกออกฮุนเซนเป็นคนพูดเองนะคะ
ค่ะ
แต่แม้กระนั้นก็ตามแต่ฮุนเซนไม่ได้ขึ้นมาเป็นพยานหรอกค่ะแต่พยานในโรงพยาบาลอะไรต่างเพียบพลับหมดเลย
เยอะแยะมากมาย
สำหรับวันที่9เนี่ยเป็นวัน deadline แล้วนะคะคือเป็นวันแมตช์หยุดโลกคืออะไรรู้ไหมคะในวันนั้นเนี่ยตามกระบวนการของกฎหมายเขาจะต้องมีรถเรือนจำที่มันเป็นกรงซี่
จอดคอย
มาจอดคอยนะคะจอดพักคอยพัก
<laughs> เป็นจุดพักคอย
เป็นจุดพักคอยนะคะจากนั้นปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดว่าตัดสิน1 2 3 4 8ก็อาจจะต้องเอารถเรือนจำรับผู้บัญชาการเรือนจำกลับไป
ฝากไปด้วยเพื่อนเยอะไม่ต้องห่วงคดีนี้เพื่อนเยอะนะฮะเพื่อนมีทั้งตำรวจมีทั้งหมอมีทั้งราชทัณฑ์คราวนี้ได้สังสรรค์กันเพลินและฉ่ำเลยละ
ค่ะ ได้ค่ะว่าเขาเตรียมห้อง VIP ไว้
เหรอฮะ
ห้องเดียวกันกับไอ้นี่ไงพุ่มกับโจ้
อ๋อได้โจ้กันละคราวนี้
ค่ะแต่ระวังนิดเดียวเท่านั้นเองค่ะระวังผีพุ่มกับโจ้
นะครับ
เพราะว่า
คราว
อยู่ตรงนั้นแหละ
นะ เพราะฉะนั้น พักผ่อนติดตามศึกษานะครับ
แมตช์หยุดโลกก็จะมี2แมตช์ก็คือแมตช์วันที่29นี้
29 เป็นของลูกสาวนะครับ
แล้วก็วันที่9กันยาเป็นของ
ตอนนี้เหลือ2แมตช์นะครับ29 กันยาก็คือศาลนัดอ่านคำวินิจฉัยคดีอุ๊งอิ๊งโทรคุยกับ uncle ต้องการอะไรก็บอกมาค่ะเดี๋ยวหลานจัดให้
นะคะ
เฮ้เฮ้เฮ้นะครับอันนั้นคือลูกสาว
ค่ะ